สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
มีกาแฟอะไรอร่อยอร่อยแนะนำบ้างไหมครับ
ปกติทานนมหรือไม่ทานนมคะ
สั่งกาแฟให้ใส่นม สั่งให้เธอรักผมต้องสั่งยังไงครับ
ก็ต้องใส่ใจไงคะ
ว้าวเชียบงั้นรับเป็นอเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งครับ
ได้ค่ะจัดให้ค่ะ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
รับเป็นกาแฟร้อนแก้วนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ อืม
เป็นยังไง
อเมริกาโน่เย็นได้แล้วค่ะ
ครับ
กาแฟร้อนค่ะ
เอ้า น้องครับ ทำไมผมไม่ได้ที่รองแก้วอย่างนั้น
ตัวนี้ค่ะเป็นที่รองแก้วพิเศษค่ะ ที่ผลิตจากผ้าคาร์บอนที่มีน้ำหนักเบามากเลยค่ะ
แล้วทำไมผมถึงไม่ได้ล่ะ
ตามหน้าตาลูกค้าค่ะ
อุ้ย ผมไม่ยอม ผมจะเอา นี่หล่อนคิดว่าหล่อนสวยนักเหรอ ฉันจะเอาวันนี้
ไม่ นี่มันเป็นของฉัน
เอามา
ไม่ ไม่ให้ ใจเย็นๆอย่า อย่า อย่าพอแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีของเล่นใหม่นะคะ จาก angeloni ค่ะ เป็นผ้าลายพิเศษส่งตรงมาเลยค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะนี่ แล้วเราจะมาทำอะไรกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำที่รองแก้วค่ะ เพราะว่าแย่งกันเยอะมากเลย แล้วเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ จะให้พี่เบนซ์ vactech นะคะรังสรรค์ที่รองแก้วมาให้ทุกคนค่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่เบนซ์ Vactech ค่ะ แล้วเรามีของพิเศษอย่างที่บอกกันมานะคะ ของพิเศษจาก angeloni ค่ะ คือนัดเจอปัญหามาค่ะพี่ที่รองแก้วตัวนี้มีอยู่
ครับ
ห้า คน หก คน แต่มีที่รองแก้วอันเดียวทำยังไงดีคะ
อันเดียว
แต่ว่านี่มีแคตตาล็อกให้พี่เยอะมากเลย พี่สามารถรังสรรค์ดิดปึ๊กมาเป็นที่รองแก้วให้นัดได้ไหม
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหาเนาะถ้าไม่มีปัญหาก็รบกวนพี่เลยค่ะ
ใช่ ได้เลยครับ
ยังไงขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับผม
กี่วันคะพี่
ก็ประมาณ
<laughs> ดูงานกันไหมคะ
สิบห้าวันแล้วกัน
สิบห้าวันเนาะ
ใช่
แต่คือในเนี้ยสามสิบกว่าชิ้นเนาะ สู้นะคะ สู้ไหมอะ
สู้ครับไม่มีปัญหาครับผม
ยังไงก็เดี๋ยวรบกวนพี่ด้วย แต่ว่าอยากให้พี่สาธิตวิธีการทำนิดหน่อย
ได้ครับสบายมากเลย
เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อ่า ตัวนี้คือตัว release agent เนาะ หรือน้ำยาถอดแบบ
ใช่ครับ ใช้งานง่ายด้วยครับแค่ชุบแล้วก็เช็ดให้ทั่วใช่ถือว่าใช้งานง่ายมาก
เช็ด
ตอนนี้นะคะเราก็จะเอาซีแลนเทปหรือเรียกว่ากาวขี้หมานะคะ แปะไปบนโมก่อน
นี้เป็นลายที่เราเลือกไว้ถ้าตัว สองร้อยสี่สิบห้ากรัมใช่ค่ะลาย
สิบห้ากรัมครับใช่ครับ
สี่ร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ สิบสองเค ค่ะ ตัวนี้ไว้เหมือนเสริมความหนาเนาะ
ใช่ครับ
ทำไมทำไมเราต้องใช้อย่างละตัว ทำไมไม่ใช้ตัวเดียวกันไปเลย ตัว สองร้อยสี่สิบห้า กรัมอย่างเดียวเลย หรือว่า สี่ร้อยยี่สิบ กรัมอย่างเดียวเลยคะ
อันนี้ก็ตามน้ำหนักที่เขาบอก สี่ร้อยยี่สิบ กรัม แค่ชั้นเดียวก็จะจบเลย แต่ถ้าเราใช้สอง
อ๋อ
สี่ ห้าก็อาจจะเพิ่มถึงสองชั้น
สองชั้น เพราะว่าเราก็ไม่ได้โชว์ลายเขาอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ เสริมความแข็งแรงเพราะว่าตัวผ้าเขามีการทอที่เส้นขนาดใหญ่ใหญ่กว่า
อ่าค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้เป็นสิบสองเค
อาจจะเสริมความแข็งแรง
คือเส้นหนึ่งอะค่ะ จะมีเส้นใยคาร์บอนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เส้นค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
จะทำการพ่นสเปรย์กาวครับ
อ๋อ ชั้นแรกนะคะ เป็นผ้าที่เราเลือกลายไว้ เราอยากจะได้ลายไหน โชว์ลายอะไร เราก็เอาผ้าลง
ชั้นแรกก็มีความสำคัญที่สุด
คือสวยไม่สวยก็ชั้นแรกนี่แหละใช่ไหมคะ
ชั้นแรกเลยครับใช่
งั้นน่าจะอยู่ห่างๆ
เหมือนเดิมครับชั้นที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดแต่งตัวขอบที่เกินออกมา
อ๋อ เหมือนเริ่มง่ายนะคะ ถ้าเกิดสมมติปูไปหลายๆชั้นแล้วอย่างเงี้ย
เรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะลงเป็นตัว สิบสอง เค ครับผม เหมือนเดิมครับก็ฉีด
ฉีดอีกรอบหนึ่งนะคะ ฉีดทุกชั้นที่วางผ้า พอเริ่มปูหลายชั้นแล้ว จะเริ่มรู้สึกง่ายแล้ว วางกดๆแปะๆ ถ้ารับทำก็คือจะปูชั้นสุดท้าย ชั้นเดียวเลยจบ
จะง่ายกว่าชั้นแรกครับแต่ก็ยัง
อืม
ต้องใส่ใจในเรื่องของ
ค่ะ
ความละเอียดที่เราต้องกดผ้าให้แนบกันทุกชั้น
อย่างนี้ถ้าเป็นชิ้นงานใหญ่เนี่ยเราก็คือต้อง ไล่กดทีละมุม
ใช่ครับ
อืม
ต้องไม่ให้ผ้าล้างกัน
ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราปูผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีทั้งหมดสามชั้น ผิวลายนะคะ หรือผ้าลอกลายค่ะ ต้องวางให้เข้าทุกซอกทุกมุมเนาะ
ใช่ครับใช่
ก็คือเหมือนการวางผ้าชั้นหนึ่งเลยเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ถ้าเราวางไม่ดีเกิดการล้างขึ้นมาทำให้ชิ้นงานไม่สวยครับ
อ๋อ มีผลถึงผ้าชั้นล่างด้วยเนาะ
ชั้นชั้นแรกเลยครับ
ตัวนี้นะคะเน็ตโฟค่ะ หรือภาษาไทยตะข่ายนำน้ำยา ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผม ถ่ายจะพาน้ำยาเดินไป ทั่วทั่วทั่วบริเวณที่เราวางตาข่ายครับ
แต่ที่อัลฟามีสองขนาด
เลือกตามความถนัด
แล้วก็ประเภทชิ้นงาน
ตอนนี้นะคะกำลังจะวางสายสไปรัลนะคะ เพื่อนำน้ำยา แล้วก็จะมาขั้นตอนเหมือนการประกอบเนาะก็คือเราก็จะต่อด้วยสายค่ะ เป็นสายเดินน้ำยา จากนั้นเราก็เอา backing film นะคะ ประกบไปเลย แล้วก็ช่วงนี้นะคะก็คือเราจะเอา backing film กับตัวซีแลนเทปอะค่ะ มากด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 ต้องระวังมากเลยนะคะ ตรงนี้อย่าให้มีรอยรั่ว อย่าให้มีรูอากาศเลยค่ะสำคัญมากๆเลย
ตอนนี้เนาะเราก็แปะ backing film เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับใช่
ต่อไปเป็นขั้นตอนอะไรเอ่ย
ก็เดี๋ยวไปแวคคัมอากาศออกกันครับ
อ่า ไปดูดอากาศออกก่อนเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ค่อยปล่อยน้ำยาเข้าไปถูกไหมคะไปค่ะ
ใช่ครับ
ไป อันนี้เราก็กำลังจะทำอะไรอยู่นะคะพี่
ทำการดูดอากาศ
ดูดอากาศออกเนาะ
ออกครับผม ใช่
อ่า ตรงนี้ต้องมีเทคนิคอะไรไหมคะ
เป็นการจัดถุงไม่ให้ถุงล้างอีกเช่นกันครับใช่
อ๋อ อะไรก็ได้ขอให้ถุงอย่ารั่ว อย่าให้มีรอยรั่ว
ใช่ครับ อย่าให้มีรอยรั่วพอดูดแล้วก็เราก็มาเช็คที่ขอบครับ
ขึ้นอยู่กับปั๊มเราด้วยไหมคะว่าแรงดูดต้องเยอะน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีส่วนครับผมว่าดูดอากาศออกได้เร็วแค่ไหนอย่างตัวเทปสีเหลืองก็ใช้งานง่ายมากแค่กดบีบีเขาก็ใช้ได้แล้วทำให้เราทำงานง่ายขึ้นด้วยทีนี้ก็เป็นการเช็ครั่วครับก็ต้องทำการปิดระบบให้ภายในเป็นสุญญากาศถ้าเกิดมีอากาศรั่วไหลเข้าก็ตัวสุญญากาศภายในก็จะคลายออกครับ
อืม ค่ะ อืมอันนี้พอดูดหมดแล้วก็คือทำยังไงต่อคะพี่
อันนี้รอครับผมรอเพื่อเช็ครั่วให้ชัวร์
ถ้ารั่วนี่ก็คือเดี๋ยวเขาจะเหมือนแบบ
ๆกลับสู่สภาพเดิมเลยครับใช่
อ๋อ อันนี้เราก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ
ใช่ครับแต่เนี่ยรั่วแน่นอน
เราเปิดพัดลมให้พี่เขาก่อนไหม ตามพี่เขาไปถ่ายตรงนู้นก็ได้ ค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำยากันเลยนะคะ อัตราส่วนจะเป็น หนึ่งร้อยต่อ สามสิบเอ็ด เนาะ
ใช่ครับผม
ได้ค่ะ วันนี้เราใช้ตัว A ค่ะ
น่าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยก็พอครับผม
ส่วนตัว B ก็คือ สามสิบเอ็ด กรัมค่ะ
ใช่ครับ
ไป อันนี้คือขั้นตอนการเอาฟองอากาศออก
ใช่ครับผม
ค่ะ ใช่ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีนะคะ
ประมาณเจ็ดนาทีครับ
เจ็ดนาทีเนาะ แล้วก็จากนั้นเรามาดูดน้ำยาได้เลย
ใช่ครับผม
ได้ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ทำขั้นตอนนี้จะเป็นอะไรไหมคะ
จริงๆก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าทำจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากที่สุด เพราะเวลาเราคนมันจะเกิด
ฟองอากาศใช่ไหมอย่างเงี้ย
ฟองอากาศใช่
เห็นบางคนเราใช้ไฟ ไฟไล่
ก็ได้ครับ แต่มันเป็นการเร่งปฏิกิริยาของตัวน้ำยา
อ๋อด้วยความร้อนด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตัวน้ำยามาแล้วเนาะฟองอากาศหายไปหมดเรียบร้อยค่ะ
ครับผม
แล้วก็ถึงขั้นตอนการดูดเนาะ
การดูดได้เลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วว่าน้ำยาจะเดินไวแค่ไหนพร้อมไหมคะลุยนะ
พร้อมครับ
โอเค หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวมากดเลยค่ะ ดูนะคะ ดู เร็วมาก ผ่านไปสิบวิแล้วค่ะ จะเต็มแล้ว
เต็มมวลพอดีครับ
อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ใช้เวลา ยี่สิบสอง วินาทีค่ะ เร็วมาก
ขึ้นสายแล้ว นี้เราก็จะให้เขาดูดตัวฟองอากาศส่วนเกินออกมาก่อนครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วนี้เราต้องหยุดก่อนไหมคะ
ไม่ต้องครับ ปล่อยให้ตัวน้ำยา
อ๋อปล่อยไปเลยเลย
เดินออกมาก่อนครับ
อืม
เราต้องผสมน้ำยาเผื่อไว้หน่อยครับ ให้เขาดูดตัวฟองออกมาก่อน
ชอบเนาะขั้นตอนเนี้ย รู้สึกไว
เสี่ยงเหมือนกันครับ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ล็อก
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
น้ำยาหมดพอดี
อืม เราก็ควรจะเผื่อๆไว้เนาะ
ก็เผื่อเกิดมีการรั่วเกิดอะไรเกิดขึ้นใช่
อ๋อค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เร็วมากเลยขั้นตอนนี้
แล้วเราก็เช็คดูอีกทีครับ
ค่ะ
ฟองอากาศเข้าตรงไหนหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็เข้าตู้อบได้เลยใช่ครับ
เราอบไปทั้งอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อบเสร็จปุ๊บแล้วก็ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแกะออกอ่า
ใช่ครับผม
ตามนี้นะคะ
เนี่ยแหละถึงเวลาที่ใช้ความร้อนในการให้ตัวน้ำยาซึมให้ตัวฟองเขาลอยขึ้นมาอยู่บนตะข่ายเข้าตู้อบเลย
ค่ะ ได้ ก็ส่งน้องเข้าตู้อบนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ดูดน้ำยาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เราทิ้งไว้กี่ชั่วโมงคะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับใช่
ก็คือทิ้งข้ามวันเลยเนาะเขาจะได้เป็นฟูเคียว
แล้วก็มีการอบด้วยใช่
อ่าอันนี้คือเสริมความแข็งแรง
ใช่ครับ แล้วก็ทำตาม
อ่า
Data Sheet ของตัวน้ำยาเลย
แล้วก็แกะยังไงดีคะ เริ่มเลย
ก็ใส่ถุงมือครับ เพราะว่าน้ำยาเซตตัวแล้วมีความแข็ง
เดี๋ยวจะบาดมือ
จะบาดมือได้ ใช่
ค่ะ เราจะได้ที่รองแก้วกันแล้วค่ะ แตกต่างกับตอนวางเนาะ ตอนวางต้องค่อยๆวางตอนแกะนี่ดึงได้เลย
ใช่ครับ ตอนออก ดึงได้เลยจะต้องปานี่ตรงแกะตัวชิ้นงานครับ
ชิ้นงานเราเนาะ อ๋อ คือเราต้องแกะชั้นที่เป็นพิวพายออกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ตัวพิวพายจะติดกับตัวตะข่ายอยู่แล้วครับ ก็จะแกะมาพร้อมกันได้เลย
อืม ค่ะ
พิวพายเขาจะแกะยากหน่อย
คือชิ้นงานพร้อมหลุดออกจากโมเรียบร้อยแล้ว
พร้อมครับ แว็กดีมากครับ
<laughs> แวกน้ำนะคะ อ่ะ อันนี้ออกก่อนก็ได้พี่
เสร็จ
ใช่ใช่ ประกอบเข้าร่างเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็แกะชั้นพิวพายออกไปแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับตัวชิ้นงาน
แล้วก็อันนี้เป็นชิ้นงาน คือเราไม่ต้องแกะเลยแหละ มันหลุดออกมาเลย
ใช่หลุดมาแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ ชิ้นงานออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โชว์ก่อน
เดี๋ยวแกะตัวนี้ตัวเนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้น่าจะใช้ สี่สิบสอง ครับ แต่อันนี้น่าจะใช้ เจ็ดสิบเจ็ด
อ๋อตัวบ้านๆทั่วไปเจ็ดเจ็ด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า งั้นอันนี้ของ Alpha ค่ะ สเปรย์กาวสี่สิบสอง อยู่ๆก็แกะง่ายเลย <laughs>
แต่ถ้าคนส่วนใหญ่ที่ใช้ไม่โอเคก็ก็คงอดนะครับแต่สำหรับที่ผมใช้มันโอเคเลย
อืม อยู่ที่การทำแต่ละคนด้วยเนาะ
ใช่ครับ อยู่ที่วิธีการของแต่ละคนว่าแต่ละคนทำแล้วยากง่ายแบบไหนชอบแบบไหน
อืม ค่ะ
นี่ก็ไม่ไม่ไม่ต้องแงะเลย
นี่ค่ะ พรึบแคลกออกมาเลยค่ะ ง่ายมาก
แทบไม่มีคราบกาวอยู่บนหน้าเลย
ไม่มีเลย แล้วก็เดี๋ยวจากนั้นเราจะมาพิมพ์ขอบถูกไหมคะ
ใช่ครับผมตัดขอบที่เป็นปีกม้วนนะครับทิ้ง
ตัดขอบ แล้วก็จากนั้นทำอะไรต่อพอเราตัดขอบแล้ว
ทำการเตรียมผิวครับเพื่อเป็นพ่น
อืม
clear coat ต่อไปใช่
ก็คือขัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะค่ะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เคลือบเงา ตอนนี้นะคะพี่เขาก็กำลังเตรียมค่ะพื้นที่สำหรับการเคลือบผิวนะคะ หรือการลงแลกเกอร์ หรือว่าเป็น coating อย่างเงี้ยค่ะ จะเรียกได้หลายอย่างเนี่ยค่ะกำลังเตรียมกันอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราชมกันค่ะว่า ชิ้นงานจะเงากริบขนาดไหน ค่ะตัวนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ดูสิคะนี่เงาวับมากเลยค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่เบนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ตอนนี้ก็คือไม่ต้องแย่งกันแล้วถ้วยกาแฟถ้วยวางกาแฟ
มีให้เพียงพอทุกคนแน่นอน
ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะชอบผลงานอย่างนี้นะคะ ติดต่อพี่เบน vactech ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของพี่เขาไว้ข้างล่างนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
กาแฟดำไม่ต้องใส่นม แต่คนเท่ๆอย่างผมอยากมีคนใส่ใจครับ
ลูกค้าท่านหลังรับอะไรดีคะ
อุ้ยน้องใจเย็นครับ เอาเป็นอเมริกาโน่เย็นหนึ่งแก้วครับ
อาชานมร้อนแก้วนึงค่ะ
ได้ค่ะ จัดให้ค่ะ อเมริกาโน่เย็นค่ะ
ขอบคุณครับคนสวย
ชานมค่ะ
ขอบคุณค่ะ สีสวยกว่า
มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีที่รองแก้วนะคะ หลากหลายสีเลย ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ เราไม่ขายค่ะ แต่เรามีอุปกรณ์ค่ะ วิธีการทำไปทำขายกันค่ะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
เออแล้วกดดันเลยนะ
One one hot black coffee please one hot จ้าดาดารับเป็นอะเป็นรับอเมริกาโน่เย็นค่ะแก้วเนี่ย
ได้เลยค่ะ
ร้อน
โอ้ย
อ้าว